สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะมาค่ะ เดินทางกันต่อนะคะเด้อ รอทาอัน เขื่อนเปิดก็น่ะล่องไปอีกอันเหิงอยู่เด้อค่ะ มันสิล่องผ่านสะพานน้ำเนาะค่ะเนาะสะพานน้ำก็คืออัน ที่เพิ่นยกสะพานขึ้นเนาะค่ะทำเป็นสะพานแล้วก็มีน้ำ ใส่น้ำล่องเรือผ่านค่ะ ก็เลยต้องมารอทาน ทาเขื่อนเปิดประมาณทีแรกนึกว่าเพิ่นน่ะเปิดอันนั้นตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ information บัดนี้เพิ่นมาเป็นตอน เที่ยงฮอดเที่ยงเพิ่นบอกแฟนเอื้อยก็เลยย่างไปเบิ่งว่าอัน มันมีการเปลี่ยนแปลงตะเลยแด่ คุณหมอคะ ก็เลยอันนั้นเพิ่นคนก็ขี่จักรยานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศสดชื่นตอนเช้าๆว่างั้นเถอะปะมา ล่องเรือกับพี่นาดีก็เอ้ย Tutaphafan ต่อเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็เฮอมีแต่ความอัน สุขค่ะ สดชื่นนำชีวิต แล้วก็อันสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ก็เข้าอัน เธอเอ้ยน่ะล่องเรืออันไปทางอัน เข้ากรุงเบอร์ลินค่ะแต่ว่ามันยังอีกเหิงอีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนาะค่ะเนาะก็ยังอีกหลายมื้ออยู่ ก็ค่อยๆไปเพราะว่าบ่ได้รีบแล้วว่างั้นเถอะปะ เพราะว่าเปลี่ยนหัวอัน เส้นทางใหม่เมืองปรากก็บ่ได้ไปเพราะว่าแม่น้ำมันเชี่ยวค่ะเนาะ ก็อันตรายสำหรับเรือเฮาเรือน้อยว่างั้นเถอะปะ อะบัดนี้ก็คำพูดเลยนำมาไปเที่ยวนะเอ้ยก็ โอ้เครื่องเพิ่นบอกเตอ